ริมฝั่งทะเล อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช มีอีกหนึ่งหมู่บ้านของชาวไทยมุสลิม ที่มีวิถีการใช้ชีวิตแบบชาวประมง บ้านท่าสูงบน มีความหลากหลายของการประกอบอาชีพ ทั้งประมง การทำกุ้งแห้ง การทำปลา รวมถึงการหาวาย อวนวาย เป็นการนำเปลือกหอยสังมาทำอวนล่อวาย เพื่อให้ปลาหมึกวายนั้นได้ติดกับดัก
เขาเขามีหลายอาชีพเขามีออกว่ายออกอวนปูโลปู อวนปลาเนี่ยเขามีหลายอาชีพ
อวนหาปลาหมึกวาย เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของการเรียนรู้จากธรรมชาติ ของคนรุ่นเก่า ที่มีมายาวนานสู่คนรุ่นใหม่ในปัจจุบัน
ธรรมดาทุกปีทุกปีอะ เดือนเมษาเดือนพฤษภาก็จะลืมออกกันแล้วแต่ว่าปีนี้ ออกลำนะ
ค่ะ
ก็ มันไม่แน่นอนบางลำก็เป็นมึนๆหลง
ไปในเล่ลึกหรือว่า
เนี่ยมัน
หรือว่าไกลๆระยะ
ไกลๆก็มีระยะไกลก็มี ไกลก็มี
อืมอย่างที่อื่นนะคะเขาใช้เป็นขวดกับที่นี่มันที่นี่แบบนี้มันดีว่ายังไงอะคะ
แบบนี้มันมันไม่แตกอะไรแล้วถ้าแบบขวดมันจะแตก อันนี้มันถึงว่าแล้วแต่ว่ามันขาวมันขาวเมื่อนี่แหละ
แต่ข้าวดีว่าขวดมาหรือว่าขวดดีว่าคะ
ไอ้นี่ค่ะดีว่าแล้วแบบให้แล้วถึงกับมันคานออกมาเองมันเลย ถ้าว่าไม่ออกก็คือเอาน้ำเกลือราด ถึงกับมันจะดูดออกมาเองนะ
วิธีขั้นตอนการทำอวนวายก็ไม่ยาก เพียงแค่การนำหอยสังมาตกแต่งให้ได้รูปทรง ขนาดเล็กและเหมาะสมการทำอวนวาย เมื่อตกแต่งได้ตามรูปทรงความต้องการ เพียงแค่นำหอยสังมาเจาะเพื่อทำการร้อยเชือกนั่นเอง ถึงแม้ในปัจจุบันอาชีพการหาปลาหมึกวายในชุมชน บ้านท่าสูงบนจะลดน้อยลง จากจำนวนวายที่ลดลง แต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนวิถีการหาปลาหมึกวาย จากการใช้อวนวายที่มีมาเนิ่นนาน
ทุกวันนี้หอยที่นำมาทำอวนวายจะต้องนำเข้ามาจากต่างพื้นที่ การสืบสานภูมิปัญญาอวนวายนี้จึงสะท้อนทรัพยากรชุมชนที่เคยมีอยู่ ถึงแม้ทุกวันนี้จะหายไปแล้วก็ตาม คุณผู้ชม